อืม ช่วยกันสองตายาย สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ <laughs> ให้ป๊าป๊าเรามาช่วยกวาดใบไม้เห็นไหม พวกใบชมพู่ใบมะม่วงอะไรเงี้ย เสร็จแล้วก็เอาใบหมก ทำปุ๋ยหมัก อืม ช่วยกัน แต่จริงๆเรากวาดของเราทุกวันนะ แต่มันก็ร่วงทุกวันนะคนปลูกต้นไม้ในบ้านเนี่ยรู้เลย นะ มันมีใบไม้ร่วงให้เราเก็บกวาดออกกำลังกายทุกวันเลยเนี่ย นี่ ให้ป๊าป๊าช่วย เพราะเราก็นี่เก็บกวาดไอ้ตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวดูก่อน เนี่ย เนี่ยเห็นป่ะ เราเพิ่งจะกวาดแล้วก็ไปกองไว้ตรงเนี้ย กองหมกปุ๋ยตรงนี้แหละ เนี่ยถ้าอยากจะให้ย่อยสลายเร็วๆต้อง ไปตัก น้ำหมัก จากเศษอาหารหรือน้ำหมักอะไรวะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง น้ำหมักปุ๋ยคอกน้ำหมักต่างๆที่เราทำไว้เอามา สาดแป๊บเดียวย่อยสลาย เพราะพวกจุลินทรีย์เขาจะช่วยย่อยให้เร็วขึ้น แม่ ตรงนี้เดี๋ยวค่อยเก็บ ดูป้าป้ากัน
เก่งแล้ว
ฮะ นั่นแหละแล้วป้าป้าเราก็จะเก็บไปกองไว้ตรงนี้ เฮ้ สบายละ พาดูป้าป้าเรา เก็บกวาด เอาใบไม้ทำปุ๋ย
วันนี้ไปฟิตเนสได้
ฟิตเนสได้เหรอใส่แมสนะ
อืม
โอเค
พรุ่งนี้ก็ไปตีกอล์ฟได้
ขอบคุณที่รับชมนะคะ